ศิวรักษ์พูดถึงตูเญซ ทำไมถึงย้ายซบ บีจีพียู ผู้รักษาประตูมือหนึ่งปราสาทสายฟ้า เผยถึงสาเหตุที่อดีตเพื่อนร่วมทีม อย่างอันเดรส ตูเญซ ยังเล่นในไทยลีกต่อไป หลังย้ายไปร่วมทัพเดอะแรบบิท ศิวรักษ์เทศสูงเนิน นายด่านของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เผยผ่านรายการฟุตบอล 108 ของปูเป้สมฤกษ์ อิศรางกูร ณ อยุธยา หลังอันเดรส ตูเญซ สร้างเซอร์ไพรส์ย้ายไปร่วมทีม บีจี ปทุมยูไนเต็ด คู่แข่งร่วมศึกไทยลีก1 โดยศิวรักษ์ได้กล่าวว่า เราสนิทกันครับ ก็ไม่ทราบมาก่อนเหมือนกัน ว่าเขาจะย้ายไปอยู่กับ บีจี ก็รู้สึกยินดีกับเขาครับ ที่ได้เล่นในเมืองไทยต่อ เพราะว่าเขาชอบเมืองไทยมาก รวมทั้งครอบครัวเขาด้วย เขามีความเป็นผู้นำ คอย control เกม สั่งการเพื่อนในทีมได้ แน่นอนอยู่แล้ว ประสบการณ์ฟุตบอลของเขาเยอะมาก เคยเล่นที่สเปนมาแล้ว เจอผู้เล่นระดับโลกมาแล้วมากมาย ประสบการณ์ของเขาจะช่วย บีจี ปทุมยูไนเต็ดได้มากครับ นอกจากนี้เขายังดูแลร่างกายได้ดี เข้ายิมตลอด และค่อนข้างที่จะมีระเบียบวินัยมากครับ สำหรับอันเดรส ตูเญซ จะใช้เบอร์ 30 ลงสนาม รับใช้ทัพเดอะแรบบิทในฤดูกาล 2020 โดยเจ้าตัวย้ายมาเล่นฟุตบอลในเมืองไทยครั้งแรก กับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเมื่อฤดูกาล 2014 นอกจากนี้ยังเคยติดทีมชาติเวเนซุเอลาชุดใหญ่ 16 นัดอีกด้วย